สวัสดีครับพี่น้องคริสเตียนในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับฟังพระคำให้ชีวิต วันนี้เราก็อยู่กันกับหนังสือเคล็ดลับแห่งพลังฝ่ายจิตวิญญาณของท่านฮัดสันเทเลอร์ นะครับ เรานำมาอ่านและก็เรียนรู้จากชีวิตของท่านครับ ขอบคุณพระเจ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตในด้านจิตวิญญาณที่น่าสนใจมากทีเดียว นะครับหนังสือเล่มนี้กนกบรรณสารพิมพ์แล้วก็อนุญาตให้เรานำมาอ่านเพื่อที่จะเป็นที่หนุนใจพี่น้องผม เชื่อว่าถ้าเรามีโอกาสอ่านเองใช้เวลาไตร่ตรองแล้วก็หยุดเป็นช่วงๆเพื่อทบทวนชีวิตของเรา จากคำท้าทายจากชีวิตของท่านเราจะได้รับกำลังและก็รับพระพรทีเดียว พี่น้องครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับนะเมื่อท่านเปิดโรงพยาบาลนะครับที่นิงโปโอ้โหพันธกิจเกิดผลขึ้นมากมายน่าสนใจน่าหนุนใจ น่าเป็นกำลังใจมากทีเดียวนะครับแต่ นะครับนะท่านทำงานเหน็ดเหนื่อยเกินไปกลางคืนก็นอนน้อยนะครับนะตรากตรำมากบางครั้งนอนไม่ได้ เพียงพอแล้วก็ร่างกายอ่อนแอลงอย่างมากจนกระทั่งสุขภาพของท่านทรุดโทรมลงนะครับแล้วก็ไม่ได้เขียนจดหมาย ถึงคุณพ่อคุณแม่จดหมายข่าวอะไรพวกนี้คงจะเขียนอยู่แต่ท่านก็อ่อนแอลงมากจนท่านห่วงว่าท่านจะเป็นวัณโรคนะครับนะแต่ขณะเดียวกันครับโรงพยาบาลก็ยังคงดำเนินไปได้อย่าง ดีนะครับนะแต่ท่านก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับจนในที่สุดครับร่างกายก็ทรุดโทรมมากแล้วก็เคยได้มีโอกาสไปพักยาวๆที่ชนบทสักช่วงหนึ่งกลับมาก็ปรากฏว่างานที่รออยู่ก็เร่งด่วนมากจน ท่านก็ทรุดโทรมลงอีกและในที่สุดครับท่านก็ต้องปิดโรงพยาบาลด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะครับแล้วก็เดินทางออกจากนิงโปไปเซี่ยงไฮ้เพื่อลงเรือกลับประเทศอังกฤษโดยมอบคริสตจักรนิงโปที่กำลังขยายตัวนั้นให้ครอบครัวอาจารย์โจนส์นะครับในการดูแลมาถึงประเทศอังกฤษแล้วร่างกายของท่านก็ไม่ฟื้นฟูเท่าที่ควรครับเพราะว่าหมอบอกว่ามันทรุดโทรมจนจะกลับไปประเทศจีนอีกคงไม่ไหว ฮัดสันก็ไม่ยอมรับการที่หมอบอกเขาอย่างนี้และท่านก็ยัง ทำงานทุกอย่างครับเพื่อประเทศจีนโดยพยายามหาเงินหรือ รายได้ต่างๆเพื่อส่งไปช่วยที่จีนและขณะเดียวกันก็ยังคงเขียนจดหมายมากมายถึงคนหนุ่มๆที่ท้าทายเขาให้ไปรับใช้ที่ประเทศจีนแต่ มีคนตอบสนองน้อยมากครับและ ครั้งสุดท้ายเลยก็มีคนหนึ่งที่ตอบสนอง วันนี้เรามาดูกันต่อครับว่าเป็นยังไงบ้าง ชีวิตด้านการงานในช่วงนี้ จึงผ่านไปเรื่อยๆเหมือนไม่มีอะไรคืบหน้า และไม่มีใครสนใจ แต่ด้านครอบครัวแล้วพระเจ้าก็ทรงอวยพระพรให้แก่ ครอบครัวของ อาจารย์ฮัดสันเทเลอร์มากนะครับน้องเกรซนะครับนะมีน้องชายถึง3คนนะครับเวลานี้ ครอบครัวนี้ก็มีลูก4คนแล้วนะครับ ไม่ว่าใครที่ได้พบปะกับฮัดสันเป็นต้องได้ยินได้ฟังถึงความกว้างใหญ่ไพศาลของแผ่นดินจีนผู้คนนับล้านล้านคนที่ไม่เคยทราบถึงพระกิตติคุณมาก่อนผู้นำคริสตจักรทั้งหลายต่างฟังอย่างเห็นอกเห็นใจแต่ดูเหมือนไม่มีสักคณะเดียวครับที่ยอมรับคำท้าทายอันยิ่งใหญ่ออกไปประกาศยังประเทศที่มีพลเมืองไม่รู้จักพระเจ้าถึง ครึ่งโลกนะครับเวลานี้คนจีนเยอะมากเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆเขาจะปลุกใจคริสเตียนชาวอังกฤษให้หันไปสนใจจีนแผ่นดินใหญ่ได้อย่างไรนะ สิ่งนี้อยู่ในหัวใจของท่านเสมอจนทั้งศาสนาจารย์ W.G. ลูอิสเพื่อนของฮัดสันผู้เป็นบรรณาธิการวารสารแบปติสต์ขอให้ฮัดสันเขียนสารคดีเกี่ยวกับงานที่นิงโปต่อเนื่องกันไปหลังจากตีพิมพ์บทแรกแล้วมิสเตอร์ลูอิสบอกกับฮัดสันว่าบทความนี้สำคัญเกินกว่าจะ จำกัดให้ตีพิมพ์ลงในวารสารของคณะหนึ่งคณะใดโดยเฉพาะควรเพิ่มเติมเนื้อหาหน่อยเขาบอกให้ครอบคลุมทั้งประเทศเราจะพิมพ์เป็นเสียงเรียกร้องจากมหาชนทั่วแผ่นดินจีนแม่นะครับนะนี่เป็นเป้าหมายที่ท่านนะครับนะได้บอกอาจารย์ฮัดสันเทเลอร์นะครับเนื่องจาก อาจารย์ฮัดสันเองก็ไม่เคยลืมการทรงเรียกให้ไปประเทศจีนพ้นทะเลเขาจึงทำตามคำแนะนำนี้โดยไม่รอช้าเลยครับเริ่มพิจารณาถึงความต้องการฝ่ายจิตวิญญาณทั่วทั้งประเทศจีนอย่างละเอียด นะครับ ตอนนี้ตอนที่ยังอยู่ในประเทศจีนความต้องการเฉพาะหน้าที่ที่มีอยู่ท่วมท้นรอบตัวเขาบดบังไม่ให้เขามองเห็นความต้องการของทั้งประเทศครับแต่เมื่อถอยห่างออกมาอยู่ที่อังกฤษนะท่านได้มีโอกาสเพ่งพินิจพิจารณาแผนที่จีนทั้งประเทศทุกวัน ทำให้ท่านเล็งเห็นถึงความต้องการส่วนรวมทั้งหมดชัดเจนขึ้นการอธิษฐานและยึดพระสัญญาของพระเจ้าที่ท่านเขียนไว้ใต้แผนที่นั้นเป็นทางเดียวที่จะช่วยผ่อนภาระหนักในหัวใจลงได้บ้างแม่ท่าน มีภาระหนักในหัวใจแบบนี้นะครับนะแล้วก็คำได้อธิษฐานและยึดพระสัญญาของพระเจ้าแม้ขณะกำลังบากบั่นเขียนหนังสือเล่มนี้ ท่านก็เขียนไปอธิษฐานไปขอให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับนะดลใจให้คริสเตียนในอังกฤษทุกคนตื่นตัวและกระหายจะส่งมิชชันนารีไปยังประเทศจีนดุจดังเกลียวคลื่นซัดสาดเข้าสู่ประเทศจีนอย่างไม่เคยมีมาก่อน เขาอธิษฐานเผื่อทุกซอกทุกมุมของประเทศจีนครับ ยิ่งอธิษฐานยิ่งรู้สึกว่าพระเจ้าทรงใช้ตัวเขานั่นเองแหละให้ทำการนี้แต่เขาจะทำอะไรได้เล่าเพราะมีแค่ตัวคนเดียวฮัดสันไม่มั่นใจว่าตนเองจะทำตามการทรงเรียกนี้ได้เขาบันทึกไว้อย่างนี้ครับว่า ผมแน่ใจยิ่งขึ้นว่าพระเจ้าต้องการให้ผมแสวงหาผู้ร่วมงานที่จำเป็น ยิ่งจากพระองค์และก็ออกไปประเทศจีนกับพวกเขา แต่ความเชื่ออันยาวนานนั้นขัดขวางไม่ให้ผมก้าวออกไปนะโทษครับแต่ความไม่เชื่ออันยาวนานนั้นขัดขวางผมไม่ให้ก้าวออกไป ท่านไม่เชื่อในเรื่องนี้เพราะอะไรครับ เมื่อท่านศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าท่านเรียนรู้ว่าการที่จะได้ผู้รับใช้พระเจ้าที่มีประสิทธิภาพมานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเป่าร้องขอความช่วยเหลือแต่อันดับแรกเลยครับขึ้นอยู่กับการอธิษฐานต่อพระเจ้า ขอให้พระองค์ส่งคนงานมานะครับท่านเริ่มพบบางอย่างที่ เขียนอยู่ในพระคัมภีร์ประการที่สองขึ้นอยู่กับว่าคริสตจักรที่มีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อแต่ละคนจะไม่สามารถอยู่บ้านต่อไปได้อีกผมเห็นว่าแผนงานของอัครทูตไม่ได้เป็นการเรี่ยไรของเงินหรือคิดหาวิธีการต่างๆแต่เป็นการออกไปและลงมือทำงานโดยไว้วางใจในพระสัญญาอันมั่นคงของพระเจ้าผู้ตรัสว่า จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้โอ้โหผมคิดว่าท่านพบสองสิ่งที่สำคัญมากทีเดียว นะครับ การงานของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของการเป่าร้องขอความช่วยเหลือและไม่ใช่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการการงานแต่เป็นเรื่องของการออกไปและลงมือทำงานนะครับแล้วอธิษฐานขอพระเจ้า แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้แต่เรามักเชื่อไม่ครบชุดครับ หรือไม่หมดทุกวรรคทุกตอนเสมอ ผมไม่สงสัยเลยว่าถ้าผมอธิษฐานขอผู้ร่วมงานในพระนามพระเยซูพระองค์ย่อมต้องประทานให้แน่นอน ผมมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานและประทานสิ่งจำเป็นทุกอย่างให้เพียงให้พอเพียง และ ทุกประตูในจักรวรรดิจีนจะเปิดกว้างออกต่อหน้าเรา แต่นี่ครับนะผมยังไม่ได้เรียนรู้ที่จะไว้วางใจในฤทธิ์อำนาจและพระคุณของพระเจ้าสำหรับชีวิตจิตใจของตัวเอง ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยครับที่ผมไม่ไว้วางใจพระเจ้าในการพิทักษ์รักษาคนอื่นๆที่จะไปกับผม ผมเกรงว่าในท่ามกลางพยันตรายความทุกข์ยากลำบากที่ประเทศจีนและปัญหาด้านการงานซึ่งต้องมีแน่นอน คริสเตียนที่ขาดประสบการณ์อาจจะพลั้งพลาดล้มเหลวและก็มาต่อว่าผมด้วยความขมขื่นใจ เนื่องจากผมท้าชวนพวกเขามาทำงานที่เกินความสามารถของเขา แล้วผมจะทำยังไงกับปัญหานี้จิตใจผมฟ้องร้องผมอย่างหนักขึ้นหนักขึ้นเพียงเพราะผมไม่ยอมขอคนงานจากพระเจ้าพระองค์จึงมิได้ประทานให้และไม่มีใครออกไปประเทศจีน ซึ่งมีคนล้มตายวันละหลายหมื่นคนโดยไม่รู้จักกับพระคริสต์จิตใจผมเฝ้าคิดถึงประเทศจีนที่กำลังพินาศจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ผมรู้ว่าพระเจ้ากำลังตรัสกับผม 2-3 เดือนนี้มีการต่อสู้ในใจไม่ได้หยุดเลย แต่ละคืนผมได้หลับไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง และเกิดความกลัวว่าตัวเองจะเสียสติไปแต่ผมก็ยังไม่ยอมแพ้ครับผมไม่สามารถจะพูดเรื่องนี้กับใครอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมาได้แม้แต่กับภรรยาสุดที่รักของผมเองเธอคงรู้ว่าผมมีปัญหาแน่นอนแต่ผมไม่อยากให้เธอหนักใจไปกับผม พี่น้องครับอาจารย์ฮัดสันเทเลอร์เหมือนกำลังจนแต้มและปัญหาใหญ่ก็คือไม่ใช่ท่านไม่เชื่อพระเจ้านะครับแต่ท่านห่วงใยคนที่ท่านจะส่งไปทำการงานที่ประเทศจีนว่างานที่นั่นหนักเกินไปแล้วถ้าเกิดพวกเขาล้มเหลวล่ะแล้วถ้าเกิดพวกเขาต้องไปเสียชีวิตที่นั่นล่ะ ถ้าพวกเขาล้มเหลวแล้วเต็มไปด้วยความขมขื่นใจท่านจะแบกภาระนี้ของพวกเขาได้อย่างไร แต่พระเจ้ามีวิธีครับพระเจ้าปลด ปัญหานี้ของท่านอย่างไรเรามาดูกันครั้งต่อไปนะครับแต่ให้เราเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าภาระหนักในใจของเรานั้นที่อยากจะรับใช้พระองค์นั้นจะเป็นตัวเคลื่อนการงานทั้งหมดจริงๆและพระคำของพระเจ้าได้เปิดตาใจให้ท่านเห็นว่าไม่ใช่ขอเงินไม่ใช่มีวิธีการจัดการแต่เป็นเรื่องของการเชื่อฟังพระบัญญัติ พระมหาบัญชาของพระเจ้าออกไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าพระองค์ใหญ่ยิ่งสูงสุดเราร้องทูลขอพระองค์ให้พวกข้าพงหลายได้หิวกระหายอย่างที่ท่านฮัดสันมีกับ ประเทศไทยกับการประกาศข่าวประเสริฐที่ประเทศไทยเราอ่านถึงจิตใจของท่านแล้วรู้สึกว่าเราเปรียบเทียบไม่ได้เลยและต้องขอพระเจ้าทรงโปรดปลุกเราทั้งหลายให้ตื่นและหิวกระหายที่จะนำข่าวประเสริฐออกไปอย่างแท้จริงขอพระเจ้าช่วยเราด้วยเถิดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับให้เราตื่นตัวเถอะครับ การงานของพระเจ้าต้องการคนที่เอาจริงเอาจังเพื่อให้ข่าวประเสริฐไปยัง ทุกแห่งในประเทศไทยขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับพบกันครั้งต่อไปครับ